ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ
หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจ INBLACKM TERMGAME รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญสามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบ ไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน หมดเวลากับการเติมแบบเก่าไม่ต้องฝากเปิดแพ็คอีกต่อไป รวดเร็วและปลอดภัยมีเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ ระวังเพจปลอมกันด้วยนะครับ
โอเคผมก็สวัสดีอีกรอบด้วยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสาม โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ ก็ในส่วนคลิปนี้นะครับจะทำการพูดถึงแพ็คของ Fans' Choice ทุกคนหรือว่าแพ็คที่ เราเริ่มการโหวตไปนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับเข้ามาแล้วถึง สาม แพ็คเลยด้วยกันนะครับ ก็มาดูแล้วกันนะครับว่าในส่วนคลิปนี้นะครับจะทำการคาดการณ์แพ็คของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับก็จะมีใครกันบ้างเราทำการรับชมในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ มาเริ่มรับชมกันเลยทุกคน ก็สำหรับแพ็คปัจจุบันหรือว่าแพ็คล่าสุดนะครับก็มีมาทั้งหมด สอง แพ็คเลยด้วยกันนั่นก็คือแพ็คของ Fans' Choice เอเชียนะทุกคนที่นำทัพโดยซอนเฮืองมินนะครับผมคารูมิโตมะและก็ธีราทรบุญมาทันนะครับ ต่อมาอีกหนึ่งแพ็คก็คือแพ็คของ Fans' Choice Young Star นะครับนำทัพโดยฟิลโฟเดนนะครับยวนคุนเดฟคนแล้วก็จาริจิดอนนาโรมานะครับนี่คือแพ็คของ Fans' Choice Young Star นะครับ และคาดว่าในส่วนของสัปดาห์หน้านะครับน่าจะเป็นแพ็คของ Fans' Choice อังกฤษลีกหรือว่า Fans' Choice ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับก็มาดูแล้วกันนะครับว่าสำหรับสื่อต่างประเทศนะครับได้ทำการคาดการณ์ใครกันบ้างนะครับสำหรับแพ็คของ Fans' Choice พรีเมียร์ลีกหรือว่าอังกฤษลีกนะครับ ก่อนในภาพหน้าปกนะครับนำทัพโดยมาเตโนเดการนะครับเออร์ลิงเบราฮาแลนด์กับคนเลยก็แอนดูโรเบอร์สันนะครับ มีมาทั้งหมด ยี่สิบ คน ยี่สิบ ทีมเลยด้วยกันนะครับสำหรับแพ็คของ Fans' Choice พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับย้ำนะครับว่านี่คือการคาดการณ์ของสื่อต่างประเทศเท่านั้นนะครับก่อนนำทัพโดยเออร์ลิงเบราฮาแลนด์นะทุกคนแฮร์รี่เคนนะครับแอนดูโรเบอร์สันมาติโนเดกาครับทุกคน มาเตโอโควาซิชนะครับเจมส์แมดดิสันมาคัสแบรดฟอร์ดเดแคนไรท์นะครับ ต่อมาเป็นเจมส์วอร์ดพราวทุกคนเคเรนชิปเปียนะครับอีวานโทนี่โอลิวัสกินครับคนเลนานโรดี้โรดิโกวิลเลียนและก็ เซเนซี่นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการคาดการณ์ของสื่อต่างประเทศนะครับเรามาดูในส่วนของค่าพลังเวลตันคร่าวๆกันบ้างเลยกันนะครับ เริ่มที่คนแรกเป็นส่วนของเซเนซี่นะครับตำแหน่งของกองหลังเซนเตอร์แบ็กหรือว่า ซี บี นะครับเวลตันอยู่ที่ แปดสิบแปด และเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเอ็ด เลยนะครับสำหรับกองหลังของบอร์นมัธนะครับ ต่อมาคนที่ สอง เป็นในส่วนของโรดิโก้นะครับตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้าครับทุกคน เวลตันอยู่ที่ แปดสิบแปด และเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเอ็ด เลยนะครับสำหรับโรดิโก้ และต่อมาคนที่ สาม เป็นวิลเลียนจากฟูลแลมนะครับ เวลตันอยู่ที่ แปดสิบเก้า และเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบสอง เลยนะครับสำหรับวิลเลียน คนต่อมาคนที่ สี่ เป็นคิเรนทิปเปียนะครับตำแหน่งของแบ็คขวาทุกคนเวลตันอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด และเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบสี่ เลยนะครับสำหรับคิเรนทิปเปีย และคนต่อมาเป็นในส่วนของคารูมิโตมะนะครับมาตำแหน่งของวิงแบ็คฝั่งซ้ายทุกคนเวลตันอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด และเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบสี่ เลยนะครับสำหรับคารุมิโตมะนะครับ คนต่อมาเป็นจอร์แดนพิกฟอร์ดทุกคนมาตำแหน่งของผู้รักษาประตูนะครับเวลตันอยู่ที่ เก้าสิบสอง และเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้า เลยนะครับสำหรับจอร์แดนพิกฟอร์ดจาก เอฟเวอร์ตันนะทุกคน คนต่อมาเป็นในส่วนของเรนานโรดี้จากนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับเวลตันอยู่ที่ เก้าสิบสาม และเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบหก เลยนะครับสำหรับเรนานโรดี้ คนต่อมาเป็นเจมส์แมดดิสันนะครับมาตำแหน่งของกองกลางตัวรุกครับคนเวลตันอยู่ที่ เก้าสิบสาม และเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบหก เลยนะครับสำหรับเจมส์แมดดิสัน และต่อเนื่องเลยนะครับเป็นในส่วนของเอเซ่จากคริสตัลพาเลซนะครับเวลตันอยู่ที่ เก้าสิบสาม และเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบหก เลยนะครับ ต่อเนื่องคนเป็นในส่วนของมาเตโอโควาซิชนะครับมาตำแหน่งของกองกลางเซเมลเช่นกันครับทุกคน เวลตันอยู่ที่ เก้าสิบสาม และเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบหก เลยนะครับ คนต่อมาเป็นอีวานโทนี่ตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้านะครับเวลตันอยู่ที่ เก้าสิบสี่ และเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเจ็ด นะครับสำหรับอีวานโทนี่จากเบรนท์ฟอร์ดนะครับ คนต่อมาเป็นในส่วนของเจมส์วอร์ดพราวนะครับจากนักบุญเซาท์แฮมป์ตันครับทุกคน เวลตันอยู่ที่ เก้าสิบสี่ และเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเจ็ด เช่นกันนะครับสำหรับเจมส์วอร์ดพราว และต่อมาเป็นรูเบนเนเวสนะครับ มาตำแหน่งของกองกลาง ซี เอ็ม เอฟ ครับทุกคนเวลตันอยู่ที่ เก้าสิบห้า และเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเจ็ดถึงเก้าสิบแปด เลยนะครับ คนต่อมาเป็นโอลิวัสกินครับทุกคนมาตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้านะครับเวลตันอยู่ที่ เก้าสิบสี่ และเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเจ็ด เลยนะครับสำหรับโอลิวัสกิน และต่อมาเป็นในส่วนของเดแคนไรท์นะครับมาตำแหน่งของกองกลางตัวรับครับทุกคนเวลตันอยู่ที่ เก้าสิบสี่ และเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเจ็ด เลยนะครับสำหรับเดแคนไรท์ และต่อมาเป็นในส่วนของมาคัสแรดฟอร์ดนะครับเวลตันอยู่ที่ เก้าสิบสี่ และเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเจ็ด เลยนะครับสำหรับมาคัสแรดฟอร์ดนะครับ คนต่อมาเป็นแฮร์รี่เคนคนตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้านะครับเวลตันอยู่ที่ เก้าสิบห้า และเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบแปด เลยนะครับ และต่อเนื่องเลยคนเป็นในส่วนของแอนดรูโรเบอร์สันนะครับ มาตำแหน่งของแบ็กซ้ายคนเวลตันอยู่ที่ เก้าสิบห้า และเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบแปด เลยนะครับ และคนต่อมาเป็นในส่วนของมาร์ตินโอเดการ์ดนะครับมาตำแหน่งของกองกลางตัวรุกครับทุกคนเวลตันอยู่ที่ เก้าสิบหก และเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเก้า เลยนะครับสำหรับมาร์ตินโอเดการ์ดและปิดท้ายด้วยเออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์นะทุกคนเวลตันอยู่ที่ เก้าสิบหก และเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเก้า เลยนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้เลยกันนะครับสำหรับการคาดการณ์แพ็คของ Fans' Choice พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับก็อยากให้ใครมากันบ้างหรือว่าอยากได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Is it forward?